สวัสดีค่ะมากินข้าวค่ะข้าวหมูแดงซ้อมมือนะคะเราใช้ข้าวซ้อมมือนะคะทำข้าวหมูกรอบนะคะหมูกรอบกุนเชียงอย่างดีนะคะอย่างดีเลยนะคะจะเป็นข้าว ซ้อมมือนะคะ เป็นวิตามินที่ดีนะคะก็จะมีน้ำซุปหน่อยนะคะ นี่น้ำซุปนะคะก็มากินกันได้เลยนะจ๊ะนี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเปิดข้าวซ้อมมือนะคะอร่อย จะเป็นสีนี้นะคะเราไม่ นี่นะคะข้าวซ้อมมือนะคะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ พูดไปด้วยคุยไปด้วย นะคะ ไม่รู้จะพูดตรงไหนความสงสารนะคะ สงสารมาก คนเราทำงาน นะ ก็หาว่าเขาทำผิด นะคะคนทำดีก็ถูกใส่ร้ายคนทำชั่ว ก็โยนความผิด นี่นะคะ เป็นคนไม่ค่อยชอบตอบคอมเมนต์ของใครง่ายๆนะคะ ไม่ชอบ แต่ว่าเรา ก่อนที่เราจะตอบเราก็ต้องศึกษาดูว่า ใครผิดใครถูกใครโกหก นะคะ การโกหกนะคะบอกไว้เลยเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ คนทั่วโลกก็รู้หมด คนทั่วโลก คนเรานะคะ คุณไปดูถูกเขานะ ถึงว่า เขาจะเป็นกระเทยเขาจะเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน มีสิทธิ์นะคะเลือกชีวิตของตัวเองได้นะคะ เราอย่าไปว่าเขานะคะ มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะสมัยนี้กฎหมายออกมาเท่าเทียมกันหมดนะ ถึงมีสามีจะเป็นเกย์นะ ก็ไม่น่าแปลกนะคะเขามีลูกนะจะเป็นเกย์ถ้าเขาทำให้ครอบครัวดีนะคะ เราไม่ได้ ว่าใครนะคะเราพูดด้วยเหตุผลนะคะที่เข้าไปดูคลิปนะคะสงสารค่ะ อยากรู้สงสารใครรู้ไหมคะ บอสบิ๊ก นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก่อนที่ไม่ได้เป็น FC ด้วยนะ ไม่ได้เป็นแต่เราอยากจะดูข้อพิสูจน์มันนานแล้วว่าทำไมใครโกหกเราก็ไปดูนะคะคลิปตั้งแต่ต้นมาจนที่ หาเหตุเป็นคนไม่ได้เป็น เป็นคลิปของใครนะคะ ก็ไปศึกษามา เราศึกษาทั้งสองฝ่าย นะคะผลที่สุด เราก็ได้รับความจริงนะคะ ว่าคนไหนนะคะที่คอยแบบ เสาะหาเรื่องนะคะ อันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะ เราพูดนะคะเพราะมันอดไม่ไหวสงสารนะคะความสงสารมันเป็นเหตุ ถ้าเราไม่ได้รับความจริงเราไม่ไปศึกษาเราไม่ไปค้นหาใน YouTube ทั้งสองฝ่ายนะคะ คนที่ อยู่ เด็กคนนี้เก่งมากนะคะเรายอมเขาว่าเป็นเด็กอายุแค่24 25นะคะทำได้แค่นี้นะคะยอมรับรักองค์กรของตัวเองรักลูกของตัวเองนะคะ พัฒนาให้ลูกนะคะในค่ายนะคะ มีเงินมีทอง ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คนอื่นนะคะเราที่ชอบเพราะอะไรค่ะ เอา สิ่งดีๆนะคะไปสู่ นอกประเทศ ให้คนรู้จักนะคะประเทศไทยนะคะ เพลงไทย เพลงอีสาน แล้วก็หมอลำของคนไทยเนี่ยยอดเยี่ยม ว่ามีพัฒนาการแบบไหนเสียงเนี่ยค่ะนี่แหละค่ะเด็กหนุ่มคนนี้นะคะเราเรียกเขาเด็กหนุ่มนะคะเหมือนรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ เขาอุตส่าห์นะออกไปทำงานนะคะเพื่อเอาสิ่งดีๆนะคะมาเข้าประเทศสมแล้วนะคะเขาเข้ามาพัฒนาขอนแก่นนะคะ ให้คนนะคะติดตามรู้จักแล้วก็พัฒนาบุคลากรนะคะให้เขามีรายได้ที่ดีไม่ทิ้งลูกน้องไม่ทิ้งอะไรนี่นะคะ กว่าเราจะมาพูดตรงนี้นะคะเราศึกษาก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเราจะมานินทานะคะ คนเราก็เป็น FC ใครก็แล้วแต่นะคะ เราต้องมองความจริงนะคะ เราปัจจุบันเรามีลูกหลานใช่ไหมคะลูกหลานของเรากำลังเติบโตถ้าลูกหลานไม่ฟังแบบนี้นะคะ พ่อแม่ทำแบบนี้ พ่อแม่ทำสิ่งไม่ดีนะคะ ในการที่ ออนไลน์นี่มันไปแรงมากนะคะ การที่จะทำอะไรนะคะเพราะ มันทำให้ลูกนะเด็กนะเป็นผ้าขาวที่บริสุทธิ์นะคะขอพูดนะคะกินข้าวหมูแดงไปด้วยนะคะจะ ขอพูดเลยค่ะ บางครั้งฟังเรื่องราวของบ๊อบบี้นะคะน้ำตาไหล ไม่ใช่เรื่องของเราหรอก แต่ความสงสารเพราะว่าไม่เคยเป็น FC มานะคะเรา ไปดูมาเราอยากจะรู้ว่า ช่องนี้นะคะไปดูตั้งแต่ต้นโอ้โห ดูแล้วก็ขำไปดูแล้วขำไปเราไม่เชื่อหรอกค่ะใครจะว่าเขาจะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นอะไรเราไม่สนใจนะ ความรักความดีที่เขาทำนะคะ ค่ะแค่นั้นแหละค่ะใครจะว่าไงก็ช่างเถอะ นี่แหละค่ะข้าวหมูแดงเป็นเหตุให้เราต้องพูดเรื่อง ว่าพี่เพราะความสงสารเนี่ยไปดูคลิปแล้วก็น้ำตาไหลสงสารทำงานเหนื่อยเหนื่อยกลับมาประเทศก็มาถูกแซะว่าเป็นนู่นเอาปอใครๆจะแซะมันปล่อยค่ะปล่อยไปเลยเพราะเราไม่ได้ทำแบบที่เขาพูด ไปศึกษางานหรือจะคนเราไปดูงานเนี่ยจะมีผู้ชายเยอะแยะเยอะแยะแล้วเราได้ผลประโยชน์ไหม เราก็ได้งานกลับมาสู่ประเทศมาพัฒนาประเทศให้ประเทศของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนี่แหละค่ะ ไม่ใช่เอาโอ้เอาแต่แบบว่า ว่าจนแบบว่าคนอื่นเขาไม่เชื่อแล้ว เพราะคุณเอาสิ่งที่มาว่า ไม่เป็นเรื่องจริงแต่คุณก็เอามาต่อเติมให้เป็นเรื่องจริงนะคะ ดิฉันไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบแบบนี้คนเข้ามาด่าในนี้นะคะ เราเคยแบบว่า ตอบไปคำว่าเดียวสาธุแล้วเราก็ใช้บล็อกใครเข้ามานะพูดจาไม่ดีโดนบล็อกหมดค่ะ ขอพูดยาวหน่อย เด็กหนุ่มคนนี้นะอายุ45นะคะเป็นเด็กขยันเป็นเด็กที่อดทนลำบากมาตั้งแต่เล็กๆเลี้ยงน้องก็เก่งนะคะดูแลน้องก็ดีนะคะ ให้เขาพูดไปเถอะเพราะสิ่ง คนเราบอกให้สาบานนะคะ นะสาบานคำสาบานนะคะมันก็เข้ากับตัวที่คนพูดให้สาบานนะคะเอาสิ่งที่ไม่ดีมาสาบานนะคะนี่มันเข้าตัวคนที่พูดนะบอกไว้เลยนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่แบบว่า เราไม่ใช่ FC แต่ก่อนที่เราจะพูดเราต้องศึกษาค่ะใครผิดใครถูก แต่คนที่ออกมาพูดเยอะๆเนี่ยมันเบื่อค่ะ มาพูดแบบในกรณีดูออกค่ะว่าจริงไม่จริง ดูออกมาก ดูออกมากใครพูดเรื่องจริงไม่จริงนะคะ ที่ทำ YouTube นะคะ เราไม่ได้ทำ เพื่อที่จะไป สร้างรายได้ให้เยอะๆ เราทำเพื่อความสบายใจเราทำเพื่อเราไปดูนะคะคนที่ทำนะคะมีความยุติธรรมอยู่ในสิ่งที่ทำนะคะ เราก็จะสนับสนุนนะพูดนะคะก่อนที่เราจะพูดอะไรนะคะ เราจะไม่ไปว่าใครนะ เราจะดูเหตุการณ์นะคะโอ้คนนี้ถูกกระทำถูกนี่นะคะถูกเยอะ จนที่ว่าเขาไม่มีความผิดอะไรนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ สงสาร สงสารมาก เราเป็นผู้หญิงก็จริงนะคะเราไม่ใช่ว่าเราจะเข้าข้างผู้หญิงนะคะผู้หญิง ก็ทำผิดก็มีนะคะทำผิดก็มีนะคะ นี่ค่ะเป็นคนที่แบบ ใครทำดีเราก็ยกย่องนะคะยิ่งเป็นวัยรุ่นหนุ่มนะคะ ทำมาหากินนะคะ กลับมาประเทศ อายุยังไม่เท่าไหร่ นะคะมีภรรยา อายุก็ยังไม่เยอะนะคะ นี่แหละค่ะ คนเรานะคะเขาคิดดีนะคะเขาคิดดีทำดีนะคะเขาก็เลยได้เจริญก้าวหน้านะคะทุกคนทั่วโลกเขารู้หมดนะว่า บอสนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่มีความผิดอะไรนะคะไม่ต้องเอามาตามานะคะเพราะช่องของ ดิฉันนะคะ ไม่ต้องการย่ออะไรเลยค่ะต้องการที่พูดถ้าอยู่ป่านนี้นะคนก็เยอะแล้วนะคะ เราทำเพื่อความสบายใจนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะที่เราทำ YouTube ที่ได้นะคะรู้ไหมคะ เราไปทำบุญซื้อของใส่บาตรทุกวันนะคะ เราแบบว่า เราไม่คิดว่าเงินเพราะคิดให้ว่านะคะว่า เรามีเงินเยอะเราเอาไปไม่ได้จริงๆนะคะเราไปได้แต่ตัวความดีสิคะ ที่เราเอาไปได้นะคะความดีเนี่ยค่ะ ที่เราเอาไปได้จะมีสองอย่างที่เราจะเอาไปได้นะคะ ความดีกับความชั่วนะคะคนทำความดีคนอื่นก็ยกย่องว่าโอ้ยคนนี้ตายไปแล้วเนี่ยมีแต่ทำความดีแต่ไอ้คนที่ทำความชั่วคนตายไปแล้วก็บอกว่าโอ้โหไอ้คนนี้นะเวลามันอยู่มันชอบไปนินทาชอบไปมีอะไรอะไรกับใครแบบนี้นะคะผมก็จะเอาความดีนะออกมาพูดนะคะอันนี้นะคะถ้าเราอยู่ปัจจุบันนี้ขอให้ทำในสิ่งที่ดีเถอะค่ะสิ่งที่ดีนะค่ะมันไม่เสียหลายนะคะแต่ว่าช่องนี้นะคะใครมาตามมาถูกบล็อกหมดนะคะถูกบล็อกหมดนะคะตามมาถูกบล็อกนะคะแล้วจะรายงานนะคะท่าน YouTube ว่าสิ่งแบบนี้มันไม่ดีนะคะทำให้คนทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มาพูดนะคะ ข้าวยังไม่หมดเลย ดูคลิปแล้วมัน สงสาร นะคะ ฟังไว้ที่พูดนะคะทุกคนค่ะ ให้ทำในสิ่งที่ดีนะคะ คนเราทำ YouTube ยอดไม่ได้เยอะ อย่าไปเอาสิ่งผิดๆนะคะ เอามาเป็นคอนเทนต์ เด็กสมัยนี้นะมันจะรับคอนเทนต์จากเรานะคะคอนเทนต์ที่ผู้ใหญ่ทำไว้นะคะ ทำในสิ่งที่ดีเถอะค่ะ ไม่ต้องไปทำคอนเทนต์ไปว่าคนนู้นไปว่าคนนี้ว่าคนนี้ดีไม่ดีเข้ามาแบบว่าหาคน มาหาคอนเทนต์กับคนนู้นคนนี้นะคะ ไม่ต้องค่ะ เราจะพูดเฉพาะคนที่ ทำแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาพัฒนาเข้ามาเป็นแบบว่าให้บุคลากรหรือวัยรุ่นทุกคนนะคะ ทำมาหากินในสิ่งที่ถูกต้องนะคะทำเป็นตัวอย่างนี่นะคะเนี่ย ก็โอเคนะคะข้าวก็ยังไม่หมดแล้วมาพูดนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ